บทที่สอง ใจหาย รู้จักคำนำเรื่อง เกา แฉะ บ่อ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม ไหล่ เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน ไถ เอา แวะ แก้ เพีย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ซุย ลูก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก คัน พัก เก่ง เกิด เชิญ ร่วน รวม เกรง ครับ พลิก อยาก หนึ่ง หลวง อาสา วิธี น้ำป่า มะรืน ทำงาน ว่าจ้าง ใจหาย เสียหาย น่าเสีย ไหลบ่า ข้างล่าง กำนัน ลงมือ ตกลง จำนวน ทางการ ต้องการ พยักหน้า บริเวณ ปลอดภัย